หลายๆคนน่าจะรู้สึกถึงมันได้ลึกๆอยู่ข้างในว่า กาลเวลาของโลกเรากำลังถูกเร่งให้เร็วขึ้น แต่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ นักวิทยาศาสตร์จะรู้ความจริงเรื่องนี้ ก็รอดูกันต่อไปครับ เพราะยุคนี้คือยุคพลังงานใหม่ The impossible becomes possible มิน่าล่ะ ถึงรู้สึกว่าแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ แต่ละเดือน และแต่ละปี มันผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน จนตามไม่ทัน ในปีถัดไป นักดาราศาสตร์ และนักฟิสิกส์ของคุณ อาจเริ่มที่จะรวบรวมความผิดปกติของเวลาสัมพัทธ์และส่วนหนึ่งของคุณในนั้น คุณกำลังเปลี่ยนเวลาในพื้นที่ของคุณ แต่คุณไม่มีกรอบเวลาอื่นที่จะเปรียบเทียบกับมัน ดังนั้นเวลาดูเหมือนจะเหมือนเดิม แต่ในระดับเซลล์ ส่วนใหญ่จะตระหนักถึงการเร่งความเร็วที่เกิดขึ้น แม้ว่าสิ่งนี้อาจจะไม่ทำให้ความรู้สึกสำหรับคุณ แต่จะมีช่วงเวลาที่วิทยาศาสตร์จะมองไปที่จักรวาลรอบตัวคุณ และบอกว่ามันเป็นการชะลอตัวลง ความเป็นจริงก็คือ ตัวคุณกำลังเร่งขึ้น ดูไว้เถอะ มันเกี่ยวข้องกับสัมพันธภาพของเวลา ดาวเคราะห์นี้ และสิ่งที่คุณได้ทำลงไป บางคนสามารถรับรู้ถึงสิ่งนี้และพูดว่า แน่นอน เวลากำลังเร่งขึ้น เราก็รู้สึกได้ บางคนตื่นแต่เช้าด้วยความวิตกกังวล เพราะเซลล์ของคุณรู้สึก คุณพูดถูกอย่างแน่นอน ถ้าคุณเคยสงสัยว่าเวลามันเร่งเร็วขึ้นหรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่จุดเริ่มต้นของมิติที่คุณไม่ได้มีเมื่อวานนี้ จากท่านไคออนนะคะ สำหรับคุณบางคนกำลังถูกทดสอบว่าจะหาหนทางกลับไปสู่แสงสว่างได้หรือไม่ วันเวลาที่ผ่านพ้นไปในแต่ละวัน มีน้อยคนนักที่ไม่รู้สึกว่าการเวลามันได้เร่งความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ยังคงดำเนินอยู่แบบนี้ต่อไป แต่มันกลับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับบางคน เพราะมันหมายถึงอีกไม่นาน ความยากลำบากและความกังวลใจทั้งหลายที่พวกคุณมีอยู่ในเวลานี้ มันจะผ่านพ้นไป และจะนำพวกคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จำเป็นและมีความสำคัญได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านั้นมาถึง จิตสำนึกของพวกคุณจะเกิดการขยายตัวครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น การบอกกับตัวเองว่า ความมืดมัวเศร้าหมองและปัญหาทั้งหมดทั้งมวลของพวกคุณกำลังจะถูกยกออกไป หรือทิ้งพวกมันไว้เบื้องหลัง จะช่วยให้พวกคุณคลายความกังวลใจไปได้มาก ฉะนั้นการนึกถึงแต่ในสิ่งที่ดีและปลดปล่อยอดีตให้ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมตั้งมั่นกับการมุ่งหน้าไปสู่อนาคต ซึ่งแม้ว่าในตอนนี้มันจะเป็นเพียงแค่จินตนาการอยู่ก็ตาม แต่มันก็จะกลายเป็นเรื่องจริงในเร็ววันนี้ ส่วนการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการถูกบีบบังคับ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่พวกคุณไปตั้งความหวังเอาไว้ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะช่วยยกระดับประสบการณ์ของพวกคุณ ให้เข้าสู่ระดับใหม่ที่สูงขึ้นไป ที่จะนำพาความปิติยินดีและความสุขมาให้พวกคุณ ซึ่งจะไปทำให้ความรู้สึกนึกคิดของพวกคุณ ได้เข้าไปสู่ไปอยู่ในกรอบที่ถูกต้อง และนำพาพวกคุณสู่การเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ภารกิจ เพื่อการยกระดับขึ้น Ascension ซึ่งเป็นเป้าหมายอันสูงสุดต่อไป แต่พวกคุณก็ยังคงต้องเป็นผู้ตัดสินใจเอาเองว่า พวกคุณเลือกที่จะเดินเข้าสู่การยกระดับ ไปสู่มิติที่สูงสูงกว่าขึ้นไปหรือไม่ ซึ่งถึงแม้พวกคุณตัดสินใจที่จะไม่เลือกเดินบนเส้นทางสายนี้ พวกคุณก็ยังคงสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในมิติที่สามนี้ได้ตามปกติต่อไป และเผชิญกับวัฏจักรที่ไม่รู้สิ้นรู้สุดของความเป็นทวิภาวะต่อไปได้เหมือนเดิม แต่หากพวกคุณเลือกที่จะเดินทางสายนี้ นั่นย่อมแสดงว่าพวกคุณได้เข้าใจเป็นอันดีแล้วว่า พวกคุณคือรูปธรรมชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ที่กำลังรับประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์อยู่ และพวกคุณกำลังถูกทดสอบว่า จะสามารถหาหนทางกลับไปสู่แสงสว่างได้หรือไม่ ต่อไปเป็นข้อความจากท่านอาดามาแห่งเทลอส เรายินดีที่สุดที่ได้ติดต่อกับคุณที่นี่วันนี้ และเรากำลังส่งความรักสูงสุดของเราจากหัวใจของเทลอส เมื่อคุณกำลังเคลื่อนผ่านการเดินทางขึ้นอยู่สวรรค์ คุณจะได้พบกับเครื่องหมายไมล์ที่สำคัญ ซึ่งเป็นจุดตัดสินใจที่สำคัญ คุณกำลังประสบกับทางเลือกเหล่านี้ ทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้การขึ้นสู่สวรรค์ของคุณช้าลง และอีกทางหนึ่งจะเร่งการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณเร็วขึ้น ไม่มีการตัดสินใจใดที่ถูกหรือผิด เป็นเพียงเส้นทางหนึ่งที่สั้นกว่าหรือยาวกว่าในการจะขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ จุดเลือกเหล่านี้จะทดสอบความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นของคุณในเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ คุณอาจจะพบเจอคู่สมรส สมาชิกในครอบครัว สมาชิกที่ทำงาน หรือคนอื่นๆ ที่จะทำให้การตัดสินใจของคุณขึ้นอยู่กับการจัดอันดับความสำคัญของคุณ ในการที่คุณจะเร่งบรรลุทางจิตวิญญาณ ในการลำดับความสำคัญมีดังต่อไปนี้ ก็คือเส้นทางของเงิน จากผู้คน หรือพระเจ้า นั่นหมายความว่า ถ้าคุณยึดมั่นในพระเจ้าและฉันก็คือการปรากฏตัวของพระเจ้า รวมถึงหลักการทางจิตวิญญาณ ในการขึ้นสู่สวรรค์ และก็ผู้คนรอบตัวของคุณ ที่อาจจะมีผลในการตัดสินใจของคุณ การที่จะปลดปล่อยผู้คนรอบข้าง ที่จะทำให้มีผลในการตัดสินใจของคุณ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับบุคคลเหล่านั้นก่อน เมื่อคุณจัดเรียงความสำคัญได้แล้ว สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณในตามลำดับ เช่น ความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพ ความสำเร็จ และความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ดังนั้น เมื่อคุณอยู่ในทางเลือกเหล่านี้ เราขอแนะนำให้คุณมองไปยัง พระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ต้นกำเนิดของคุณ I am การปรากฏตัวของพระเจ้า ควรจะเป็นการพิจารณาสิ่งแรกในการตัดสินใจของคุณ เมื่อคุณได้รับการแนะนำจากภายในของคุณ ฉันคือการปรากฏตัวของพระเจ้า คุณจะเห็นได้ว่า ทั้งหมดจะจัดเข้าสู่ตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบ เพียงแค่คุณเชื่อมต่อกับพระเจ้าภายในตัวของคุณ และยึดมั่นในคำแนะนำนี้ ความเชื่อใจว่า ในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม นั้นคือสิ่งที่ดีสูงสุด คุณจะประหลาดใจว่า ชีวิตและการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณ จะออกมายอดเยี่ยมมากแค่ไหน เรียนทุกท่าน หากคุณจริงจังเกี่ยวกับการเลื่อนขึ้นไปของชีวิตนี้ ความมุ่งมั่นในการปรากฏตัวของพระเจ้าภายในตัวของคุณ เป็นสิ่งที่จำเป็น จงรู้ว่า พระเจ้าและฉันก็คือตัวตนของพระเจ้าที่มีความรักที่ไร้ขีดจำกัด ที่มีต่อคุณ และนำทางคุณไปสู่ความสมบูรณ์แบบเสมอ เราจะเป็นผู้มีชัยชนะของคุณ คุณคือแสงสว่าง ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เรามาส่งความรักที่ไร้ขีดจำกัดให้คุณทุกคน คุณถูกดำเนินชีวิตไปบนปีกของเทวดา เพื่อนำมาสู่โลกใหม่ โปรดรู้อยู่ในใจของคุณเถิดว่า คุณถูกล้อมรอบด้วยนางฟ้าของคุณ ไกด์ Ascension Master และ Family of Light นอกจากนี้ โดยครอบครัวและเพื่อนของคุณ และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป เราเป็นหนึ่งเดียวกัน เรากำลังเดินไปกับคุณในการเดินทางในครั้งนี้ คุณได้รับความรักมากมายเกินกว่าที่คุณจะประมาณได้ และก็มีเสมอ ฉันเป็นพี่ชายของคุณ ฉัน อดามาส แห่งเทลอส ขอขอบคุณข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ